ประวัติคุณแม่ส่อง เชาวลิตอายุ 95 ปี ประวัติส่วนตัว คุณแม่ส่อง เชาวลิตสกุลเดิมบุญนาคเกิดวันพุธที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2473 ปีมะเมีย ณ บ้านจันโท อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช บิดาชื่อนายท่อนบุญนาค มารดาชื่อนางแดงพันธรักษ์มีพี่น้องสองคนคือ 1. นางหนูเก๋บุญนาคถึงแก่กรรม 2. คุณแม่ส่อง เชาวลิตผู้วายชน ประวัติการศึกษา คุณแม่ส่อง เชาวลิตจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านบ่อนนนท์อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากในวัยก่อนเรียนนั้น คุณแม่ส่องเป็นลูกกำพร้า เพราะบิดามารดาถึงแก่กรรม จึงได้ย้ายออกจากบ้านจันโท มาอยู่ในการอุปการะของคุณปู่คุณย่าที่บ้านบ่อนนนท์ตั้งแต่นั้นมา มีอาชีพทำไร่ทำนาค้าขาย ประวัติครอบครัว คุณแม่ส่อง เชาวลิตสมรสกับคุณพ่อจำนง เชาวลิตชาวตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นบุตรของนายกล่อม เชาวลิตเป็นบุตรคนที่สองของขุนจำนงนวกิจกับคุณทวดทับทิม เชาวลิตทั้งคู่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ ทำนา ค้าขาย และเหมืองแร่ สร้างบ้านเรือนตั้งรกรากอยู่บ้านเลขที่ 178 หมู่ 12 ตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช คือบ้านปัจจุบันนี้เอง มีบุตรธิดารวม 9 คนคือ 1. นางธัญลักษณ์ เชาวลิตสมรสกับนายบุญยฤทธิ์ฤทธิจักรมีบุตรธิดา 4 คน 2. เด็กหญิงเนือง เชาวลิตถึงแก่กรรมในเยาว์วัยด้วยโรคมาลาเรียขึ้นสมอง 3. นายอนันต์ เชาวลิตสมรสกับนางชวันพรมีศักดิ์มีบุตรธิดา 3 คน 4. นางวันนีกลิ่นอินทร์สมรสกับพันจ่าเอกจงจิตกลิ่นอินทร์มีบุตรธิดา 2 คน 5. นางกาญจนายิ้มเนียมสมรสกับนายสุภาพยิ้มเนียนมีบุตร 2 คน 6. นายคณิต เชาวลิตสมรสกับนางสมจิ นิกุลจรมีบุตรธิดา2 คน 7. นางณัฐพรชวลิตสมรสกับนายโอภาสรักษาศรีมีบุตรธิดา2 คน 8. นางสาวพินิจสิริชวลิตสมรสกับนายบริพัตรอรุณรัตน์มีธิดา1 คน 9. นางเกจิราทองดีสมรสกับนายวลิตทองดียังไม่มีบุตรธิดาซึ่งบุตรคนที่ 8 คือนางสาวพินิจสิริชวลิตของคุณแม่ส่องชวลิตเพิ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นี้เองยังความเศร้าโศกเสียใจแก่ครอบครัวชวลิตอย่างหาที่สุดไม่ได้ ประวัติ ด้านอุปนิสัย คุณแม่ส่องชวลิตเป็นคนขยันขันแข็งมานะอดทนสู้ชีวิตมาแต่เยาว์วัยด้วยเป็นลูกกำพร้าผ่านทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่ในความอุปรักของ คุณปู่คุณย่าต้องหาเงินเลี้ยงตนเองมาตลอดและเมื่อมีครอบครัวทั้งคุณแม่ส่องชวลิตและคุณพ่อจำนงชวลิตก็ต้องเพิ่มความขยันหมั่นเพียรทำมาหาเลี้ยงลูกทั้ง9 คนสู้ชีวิตสู้งานตลอด 24 ชั่วโมงก็ว่าได้ ท่านมีแต่รักและเมตตาต่อลูกหลานและทุกคนไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละประหยัดอดออมยามที่ชีวิตผกผันคุณพ่อจำนงชวลิตมาจากไปเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ท่านต้องทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกหลานก้มหน้าหาเงินส่งเสริมลูกหลานให้ศึกษาเล่าเรียนมีการศึกษามีงานทำมีธุรกิจที่เจริญก้าวหน้าคุณแม่ส่องชวลิต มีจิตใจฝักใฝ่ในการทำบุญตักบาตรทนุบำรุงพระพุทธศาสนา งานกฐินงานผ้าป่าสืบทอดประเพณีที่ดีงามมาตลอดชีวิตนับเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลาน ด้วยสองมือแม่ที่สร้างโลกท่านยังสร้างบุญไว้เบื้องหน้าบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลท่าศาลามูลนิธิสภากาชาดไทยเป็นต้น ประวัติด้านสุขภาพคุณแม่ส่องชวลิตแม้จะดูแข็งแรงในการทำงานต่อสู้ชีวิตไม่ยอมเจ็บป่วยง่ายๆแต่สุขภาพร่างกายของคนเราหาใช่เครื่องจักรไม่อาจจะอ่อนแอลงได้คุณแม่ส่องชวลิตเริ่มมีอาการเจ็บป่วยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 ด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง จึงต้องเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อยู่เป็นเนืองนิด จนมาถึงช่วงโรคโควิดระบาด ท่านไม่สะดวกในการขึ้นไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จึงย้ายประวัติการรักษามาที่โรงพยาบาลท่าศาลาจนถึงปัจจุบัน คุณแม่ส่อง ชวลิตได้รับการรักษาดูแลเรื่องอาหารการกินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายจากลูกหลานอย่างดีเยี่ยม ท่านทานได้นอนหลับ สดใส ร่าเริง ไม่มีอาการของความเจ็บป่วยให้เห็นเลย จนมีอายุยืนยาวมาถึง 95 ปี วาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 คุณแม่ส่องมีอาการไอ หอบ หายใจไม่สะดวก อ่อนแรง ลูกๆจึงพาเข้ารักษาที่โรงพยาบาลท่าศาลา ท่ามกลางการดูแล รักษาตรวจวินิจฉัยโรคอย่างดียิ่ง ได้รักษาประคับประคองไปตามอาการ จนถึงวันอังคารที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 คุณแม่ส่อง ชวลิตมีไข้สูง 38 องศา ค่าออกซิเจนเริ่มต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนสิ้นลมปราณ เมื่อเวลา 23:11 น.คุณแม่ส่อง ชวลิตได้จากลูกหลานและทุกคนไปอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางหมอพยาบาล ลูกหลานเฝ้าห้อมล้อมอย่างอบอุ่น ทุกคนพร่ำสวดมนต์ให้ท่าน จนคุณแม่ส่อง ชวลิตมีดวงจิตที่สงบนิ่ง นิรันดร รวมอายุ สิริอายุ 95 ปี 2 เดือน 29 วัน ขอบพระคุณยิ่งค่ะ
ลงไปทุกๆ1 ปี คนในปัจจุบันเหลือแค่75ท่านเกิดในตระกูล บุญนาคซึ่งถึงแก่กรรมไปแล้ว แล้วก็คนที่สองน้องคนบุคคลที่อยู่ในตระกูลชาวลิตก็ถือว่าเป็นตระกูลที่มีคุณูปการต่อบ้านต่อเมืองโดยเฉพาะอำเภอท่าศาลา รอดมาได้ จนแต่งงานมีครอบครัวมีลูกตั้ง9 คน แล้วแต่ละคนก็มีหน้าที่การงานมีฐานะที่ดี ท่านเมื่ออยู่ในปัจฉิมวัย ไปงานศพใครก็แล้วแต่ที่มีอายุยืน90 ปีโบราณก็บอกว่าใครอยากจะอายุยืนต้องหมั่นไหว้คนแก่ เพราะฉะนั้นคุณยายส่องถือว่าเป็นปูชนียบุคคลธรรมดา คำสอนขององค์พระบรมศาสดาครบถ้วนสมบูรณ์ ว่าในสมัยหนึ่งในสมัยพุทธกาลนี้พระองค์ทรงเห็นว่า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการบูชาที่ต่อพระพุทธศาสนาของเราก็มีเหมือนกันทิศทั้งหก ญาติพี่น้องของคุณยายส่อง ตลอดถึงญาติโยมสาธุชนแขกผู้มีเกียรติท่านทั้งหลายที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ ทิศเบื้องหน้าก็ประกอบด้วย ทีนี้ท่านทั้งหลายมาดูว่า บัตรในที่นี้เนี่ยท่านบอกว่าต้องมอบทรัพย์สมบัติ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องดู สิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่เป็น สิ่งที่งอกเงยขึ้นมาได้ ผู้เป็นอุปการีผู้ที่ทำอุปการะคุณแก่ตนก่อน ท่านลองนึกดูให้ดีว่าท่านทำครบทั้ง5ข้อหรือไม่ ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวของพ่อของแม่มัน เพราะฉะนั้นจึงถือว่าไม่เป็นบุญคุณ ถามอะไรซ้ำๆซักๆกับลูกนี่ลูกมันรำคาญมันตวาดได้อีก
อันร่างกายของมนุษย์ ควรหยุดคิด เราสถิต ประดุจบ้านของเรานะ ได้อาศัย พักพิง จิตวิญญาณ ไปจนกว่าชีวิต จะปลิด ปลง ขอวอนฝากทุกคนคิด สักนิดหนึ่ง ไม่คำนึงไม่ดูแล มัวลุ่มหลง ร่างกายเรา จะไม่ช่วย ให้อยู่คง จะปลดปลง ไม่ดูแล เราแน่นอน คุณแม่ส่อง ท่านตระหนัก ในเรื่องนี้สุขภาพดี ไม่มีใคร ได้เคยสอน ท่านลงทุน กั บชีวิต ไม่ริดรอน เอ่ยทุกขั้นตอน เฝ้าซ่อมแซม ยอมลงทุน คุณแม่ส่องเข้าใจ ในวัฏจักร จึงฟูมฟัก ร่างกายให้เกื้อหนุน วัยชราต้องเยียวยาให้สมดุล อารมณ์คุณ มองมัวมัวมอง ต้องตัด ไป คุณแม่ส่อง เฝ้าพร่ำสอนหลานลูกไม่ควรผูกยึดติด กับสิ่งไหน ให้คิดบวกจะสร้างสุข ตลอดไป เหตุผลสายต้องมีเพิ่ม เสริมชีวัน เรื่องเจ็บป่วยแม่ทราบดี นี้ไม่พ้น จึงฝึกตน คิดไกล ใจสร้างสรรค์ รับการรักษา มิช้าพลัน ไม่ไหวหวั่นต่อโรคร้าย ในกาย ตน เริ่มเจ็บป่วยปี 40 ท่านตระหนัก บำรุงรักสุขภาพจนเกิดผล สร้างชีวิต คิดแต่ดี มีมัวมน น่าชะงน โรคร้าย มาหาย ไป ใช้ชีวิต ยืนยาวถึง 95 ร่างกายา ย่อมสำคัญ กว่าสิ่งไหน อีกลู ลานคอยให้ กำลังใจเอ่ยเป็นสายใย ชุ่มช่ำดวงฤดี มาวันนี้แม่จากไป ใช่เพราะโรค จิตบอยโบกทิ้งร่างไป ตามวิธี หมดวาระ ไปตามกฎ ของชีวิต มนุษย์นี้ต้องประสบ พบทุก คน ฝากข้อคิดอุทาหรณ์ของแม่นี้28 ปี รักษากายได้เกิดผล สุขภาพดี ไม่มีขาย นะทุกคนเอ่ยขออวยพร ให้รอดพ้น โรคภัย พาน โอ้ วันนี้ วันสุดท้ายได้เห็นแม่ น้อมดวงแด ส่งแม่สู่ทิพยสถาน เสวยสุข ในสวรรค์ ทิพย์วิมานเอ่ยสู่นิพพาน เกษมสุข นิรันดร์เทิน ขอบพระคุณ
ใครจะมอบน้ำใจเป็นทุนการศึกษาให้กับนักมวย ก็เตรียมควักกระเป๋ารอไว้ได้นะครับ ครับ ตอนนี้ ผู้ก็เริ่มประเดิมทีมวยแล้วนะครับ ฝ่ายแดงต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยที่
เตะซ้าย ฝ่ายแดงน้ำเงิน ตอนนี้ก็แลกหมัดกันอยู่นะครับ ฝ่ายแดงเตะขวา ฝ่ายแดงต่อยซ้ายต่อยขวา เรียกฝ่ายแดงเตะซ้าย ทั้งคู่ก็แลกหมัดกันอยู่นะครับมีเตะซ้ายเตะขวา แลกทั้ง เพลงเตะแล้วก็เพลงหมัดกันนะครับตอนนี้ แดงใช้ซ้าย น้ำเงินเตะขวา แดงเตะซ้าย แดงต่อยซ้าย
ต่อยจริงได้รางวัลมาก
น้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวา
ต่อยจริงต่อยจริงเลยเอ้า
ทั้งคู่
ต่อยจริงได้รางวัลเยอะ
เสมอเหมือนกันนะครับตัวนี้ น้องวันดีเสียงทอง คือพักนะครับคู่นี้
เออจับเลย ตีจับเลยจับในเข้าในเข้าในเข้าในเลยเข้าในเลย เข้าในเข้าในกันนี่
เข้าวงในดิเข้าวงในดิแดงเข้าดิ
แดงเตะซ้าย
แดงนิดแดงนิด แดงนิดแดงนิดแดงออกดิ
ต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินก็เตะ
จับในจับในดิจับในตีแล้วมันจับในเร็ว
ซ้ายต่อยถนัดนะครับ
แดงนิดแดงนิด
เข้าตีเข้าตีเออเข้าตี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 ตีเข้าตีเข้า
แดงเตะประจำเวที
ได้แกชอบเลยแกชอบเลยใส่ไฟได้ป่ะเลย
ทั้งคู่ก็แลกกัน
เดินเดินไป มวยไทยจะเสียแกเลยพี่นี่
เดินเดิน
น้ำเงินเตะขวา
เดิน โอ้ย นี่ดิจุดป้องกันนี่เดิน เดิน ออกดิออกดิออกดิ
เข้ากดคอเข้ากดคอเหมือนกดคอ
ค่ายมวยเก่งทั้งคู่นะครับ ยกสองได้นะครับ
ออกเต็มนะ
ตอนนี้ก็ทั้งแดงทั้งคนเกิดคนจะต้องได้อยู่หน้าเวที แดง
จับไม่อยู่จับไม่ติด
ต่อยขวา แดงต่อยซ้าย แดงต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยขวาแดงเตะขวา แดงเตะซ้าย แดงเขาลอยน้ำเงินเขาลอย มวยเจ้าเล่ห์เหลี่ยมโหด ทั้งคู่ มวยในลิเกท่าศาลาต่อยซ้ายต่อยขวาเตะซ้ายเตะขวา น้ำเงินเตะซ้าย น้ำเงินเตะซ้ายอีกทีนึง น้ำเงินถีบซ้ายเตะขวา ถีบซ้าย แดงต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินก็สวน อันนี้ก็แรกกำลังทำการอยู่กลางเวที น้ำเงินแดงเตะขวาแดงเตะขวาสองที
เดี๋ยวมีรางวัลให้
และจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีมอบเป็นทุนการศึกษา ตามมหาวิทยาลัย
เดี๋ยวรอต่อยกันสองคนด้วยนะ
เป็นใช่ไหมครับ
พี่ว่าคุ้ม
ครับมวยนี้ นายกเอง
ใส่ซองนะใส่ซองนะ
เคย ชก สมัครรอบ พฤษภาธไทย หรือที่รู้จักกันในนาม ทองทรัพย์ศักดิ์พิโย
แบ่งกันนะสองคนนะ
ที่เราสำหรับนะครับ
ใครจะได้รู้มั้งครับ
มีไก่ ต้านยาเสพติดในนาม
เอาใต้รู้ใต้รู้
ของทองศักดิ์ ก็ต้องร่วมนะครับ ล้มมือ ครับ ถือว่า มวยมาชกโชว์นั้น เบื้องหลังก็คือ คุณแม่ส่อง เชาวลิต คงดีใจ ที่ลูกๆหลานๆมาชกมวยให้ดู เมื่อประธานเจ้าภาพว่าออกมาตรการ อุทิศเพลิง ประชาสงฆ์ ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 8 ที่
ได้หมดแล้วคล่องแล้วมีแค่คนเดียว
นั่งที่จะได้ พระคุณ ประธานเจ้าภาพ คุณอำพลชวิต พัฒนาธรรม เรามีพระคุณที่สุดท้ายแล้ว จะทำการต่อ
ขอบคุณมากนะครับ พี่จองไว้ในชื่อพี่ฉัตรนะ กลัวไม่พอนี่
รบกวนน้องอ้ำขอถ่ายหน่อยครับ
แดดร้อนแดดร้อนแดดร้อน
พอแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่ได้
จับเลยแต่จับไม่จะแข็งนะ ไม่ช้าครับ ไม่ช้า
มันลายใช่ไหมมันจะติด
ครับ
ถอยก่อนนะครับเดี๋ยวเราราดน้ำปลาก่อนนะครับ เรายกจันทร์บนอย่างเดียว ครับสายตรงๆครับ เอา
เราไปชั้นทีเดียวเอามามันเลย เดี๋ยว
ได้
เอาไว้คนละน้องเดี๋ยวจริงยังไม่โอเคยังไม่โอเค
เอา
ไว้ของจริงก่อนดิเอาไว้ของจริงหน่อย
เราใกล้กว่ากันนะ
ของจริงกันนะ
อ่า
ไปทีเดียว
อ่า